มาแล้วจ้า ดอกทานตะวันที่บ้านพี่อ้อมบานแล้วนะ พี่อ้อมเอามาอวดอีกแล้ว ดอกทานตะวันเท็ดดี้ที่บ้านพี่อ้อมสวยมากๆเลย เพื่อนๆดูสิ เขาเพิ่งจะบานให้เราได้เชยชมเขานะคะเพื่อนๆ มีผึ้งตัวเล็กตัวน้อยมาตอมกินน้ำหวานกันเต็มเลยค่ะ แล้วก็ดอกหอมมากๆเลยทานตะวันเท็ดดี้เนี่ย ชื่อหมู่บ้านที่พี่อ้อมอยู่นะคะ คือหมู่บ้านทานตะวันนะ พี่อ้อมชอบชื่อนี้มากๆเลย แล้วก็มีความคิดว่าพี่อ้อมอยากจะปลูกดอกทานตะวันสักครั้งหนึ่ง ก็เลยลองปลูกดูนะคะ ปลูกแล้วก็โอ้โหสวยสมใจที่พี่อ้อมอยากได้มากๆเลย แต่พี่อ้อมอยากได้หลายๆพันธุ์นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือมีพันธุ์เดียวที่พี่อ้อมปลูกก็คือพันธุ์เท็ดดี้นี่เอง เป็นไงคะเพื่อนๆสวยไหม ทั้งสวยทั้งหอมเลยนะคะ พันธุ์เนี้ย บรรดาเหล่าผึ้งมาตอมกินน้ำหวานกันใหญ่เลยค่ะ